สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีค่ะก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะโตเกียวสวัสดีครับก่อนโตเกียวครับผมวันนี้มารับน้องนาริตะโตเกียวเลิกอะไร เลิกโรงเรียนแล้วมารับอันพอดีอันมือนี่งานมันเลื่อนพี่น้องกันเลยมารับจากโรงเรียนนะครับผมพาไปกินอะไร กินขี้ไก่โป กินอะไรครับหืม หืมกินอะไรครับหืมหืมกินขนมพี่น้องมื้อนี้สิบห้าเด็กไปกินขนมสองคนเด็กไปกินขนมครับเพราะว่ามารับอยู่โรงเรียนแล้วแล้วก็มื้อแรกก็จะไปส่งอยู่บ้านนะครับแล้วก็คืนนี้คุณพ่อก็เดินทางไปที่เรือนนกทาเหมือนเดิมนะครับ เจอกันยี่สิบแปด ยี่สิบแปดพฤษภาคม โตอ่าคอนเสิร์ตโตเกียวที่เรือนนกทาฝนตกเขาก็สิบสูอยู่พี่น้องเขาก็สิบสู ใช่ไหมคะ ใครคิดถึงพ่อยกมือขึ้น คิดถึงเท่าไหร่คะ เท่า พ่อชื่ออะไร พ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านอะไร ฟินอะไร <laughs> ฟินแลนด์ ไอ้น้องอะไรนี่ น้องโตเกียว เอ้ยน้องโตเกียวหยับมาหยับมาไปสไลเดอร์มา
อย่าสไลเดอร์อย่าสไลเดอร์อย่าไปเลย
ฝนกระตกพี่น้อง มือนี้มารับเบบี จะไปไหนกันต้องรอติดตาม โอ้ยไอ้นุ่มขาไล่ไอ้นุ่มขาไล่มังกร เนี่ยล้มนะลูก คุณอยากเป็นบ้าครับพี่น้องใช่ป่ะขากันเง่าสูงกับสูง ใครชื่อน้องโตเกียวเนี่ย ใครชื่อโตเกียวครับ ไม่หล่อจัง ไม่หล่อจัง เราจะล้มจะลองล้มจะล้มจะลอง มองกล้องมอง เอฟ ซี หน่อย วันนี้อยู่กับใคร น้องอะไร น้องนาริตุ นาริ นาริตุ ใกล้ถึงยังนะใครขับรถน่ะ
หมูเด้ง
หมูเด้งขับรถ โตเกียว กำลังสนใจอยู่ว่าฉันมากับใคร ฉันมากับใคร
กำลังผมม้วนผม
โกดังโกดังอะไร บอกน้องที่โกดังอะไร
โกดัง
โกดังแมบแมบโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ <laughs> ผมชื่อน้องอะไรเนี่ย เราจะไปกินอะไรครับผม <laughs> ผมตื่นเต้นไหมนี่ อะไรนะน้องกินผัดอะไรนะ วันนี้หนูกินข้าวเที่ยงอะไร ผัดบล็อกอะไร ผัดบล็อกโคลี่ พี่นาริตะกินข้าวเที่ยงกับผัดบล็อกโคลี่พี่โตเกียวกินอะไรก็ไม่รู้ ผัดอะไร ผัดบักมี่บอก
ไม่ ตุน
ตุนเตะใครตุนบอก เดินไหมเดินไหมครับหนูเดินเองไหม
ไข่ตุนนี่
ใครเดินยกมือขึ้น โอเค แต่ว่ามันน้ำไหมอ่ะมันน้ำจืดไหม
อยากเยอะเลย
จะข้ามไปก่อน มันจืดไหมลูกมันจืดไหม ไปเลยพี่เบ้นไปก่อนเลย เบ้นข้ามไปก่อนเลย อย่าตีสิลูก มันจืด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 มันตรมมันตรมมันเจ็บระบมระบมคือใคร เขียนจะกินไหม กินนะครับ จุดพ่อยัง จุดพ่อมันอยากกินไหม เขียนพ่อ เขียนไปจุด
ฝนตกก็ยังสีดอยู่เนาะนี่
จุดอะไรจุดอะไร จุด มีคนจุดพ่อด้วย จุดพ่อเลย
โอ้ย
คนไปตรงนี้เปียกย้อน
ว้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นาริตา
<laughs> สวัสดีค่ะ เปียกย้อนอันระวังระวังกันไอ้หน้าคนนี้
อันคุอันคุ
ถึงยัง ถึงยังครับ ถึงแล้วไปซื้อขนมแล้วก็ไปกินอยู่บ้านเราเนาะ ใช่ไหมไปเล่นบ้านพ่อเนาะ เดินไหม จุ่ม
ไปแล่นบานนี่
อ่า อ่ะ คือขาวแต่มันตกเกี่ยวคือขาวแต่ว่า มันจะคือขาวสิ ให้ตาขาวไหมล่ะ ขาวหรือดำ ขาวหรือแหล่ เจ้าขาวหรือเจ้าแหล่ยังไง ถ่ายรูปปะ ถ่ายรูปด้วย อ่ะ เอาช็อกโกแลตใช่ไหมเอานี้ใช่ไหมเดี๋ยวรอพี่เข้ามาเป็นนึงนะอันนี้ตาเอาไหนลูก หนูเลือกหรือยัง
มะ มะนาริตะก็จะมะมะนาว
เกียวเกียร์ไหนครับ อันไหน <laughs> บอเอาเมนูอย่างอันนี้เพื่อนเอาอันนี้อันนู้ชอบอันไหนหนูจะพ่อก็จะซื้อให้หนู เอาอันนี้เนาะสีชมนี่เนาะโอเค ให้จ่ายเลือกได้ยังอ่ะ
มะนาว
ในตา
เอามะนาว
นัวมะนาวใช่ไหมโอเคในตามะนาวโตเกียวรถแข่งนี้นะ <laughs> บึ้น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 
อันนี้ไม่เอารถอันนี้เห็น
อืม
อันนี้
บอกเป็นเปลี่ยนพี่น้องเออเป็นบ่าวครับ เป็นบ่าวมาก ลูกใครเป็นบ่าวมาก ลูกใครนี่ นี่ลูกใครนี่
เอาช้อนเอาช้อนไหม
เอาช้อนด้วยเอาช้อนด้วยครับเอาช้อนด้วย
เบ้าเป็นนะ
หนูเอาช้อนไหมล่ะ
เอาช้อนด้วยช้อนด้วย
เอากี่อันครับ เอากี่อันนับสิเอากี่อันหนึ่งสองสามเอากี่อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบ
กินน้ำไหม
เร็ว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 สามสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนั้นพี่ต่ายเนี่ย
โอ้ย
วางวางตัววางเออ เดี๋ยวรอไอศครีมก่อนนะครับยิ้มหวาน ชู <laughs> ยิ้มหวานเหมือนใครเนี่ย เอาพี่ในตาเลย
มันหมูเด้ง
หมูเด้งโอเค
หมูเด้ง
อืมมาเลย
ของใครมา
เรียกว่า
รถอะไรเนี่ย
ขอบคุณครับยัง
ฮะ
ครับใครขอบคุณครับใคร ขอบคุณครับพ่ออันนี้ใคร พ่อหล่อไหม หล่อเท่าไหน
ข้าวฟ้า
หล่อเท่าไหน
ข้าวฟ้า
นั่งลงมากินเร็ว มาเลยครับผม
ของพี่ตัก
อันนี้ของใครครับ ขอบคุณครับยัง
พ่อ
ชุบพ่อยัง
ช้อนหนูอะ ช้อนหนู ช้อนหนู
เอ้าช้อนหนูอยู่ในนี้ นี่ค่ะช้อนหนูค่ะ นั่งไหมนั่งนั่งลงก่อนไหม นั่งลงก่อนครับนั่งลงดีๆครับผม โอ้โห แซ่บปะ <laughs> โอ้เป็นรถใครเนี่ยบุญ บุญ บุญราคามีแมวสิงโต
โอ้
บุญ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  บุญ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  นี่จ้างำโอ้ได้ตาหิวไหลเจ้า อ่ะบึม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  ฮึบอร่อยมาก แซ่บมาก ยำแน่ ฮึบ อืมใครอร่อยกดไลค์ใครอร่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์กดไลค์ตึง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 
ไล
กดหัวใจยังไงหัวใจที่ mini heart ทำไมไหม mini heart น่ะ
ใจ
ยุคไก่นะตัวกระดาษ
เอ้า
เดี๋ยวไม่ดิ ตัวไม่ดิลูก เออ เบิ้งพ่อเจียหน่อยแล้วพ่อตักให้หมูเอาเองนะ อ่ะ นี่ครับ
อืม
แซ่บบอ แซ่บบอจ้า บอก เอฟ ซี เนี่ยแซ่บบอจ้า โอ้ยนั่งดีทุกไอดี เดี๋ยวเองเดี๋ยวเองเลยอร่อยไหมครับ อือหือ แซ่บหลาย
Go.
สิงโต tiger tiger อันนี้อะไร tiger
Tiger.
What is that? Can you say again?
Tiger.
Tiger. Do you like this? เอามา อืม อันนี้ของหนูเป็นรสชาติอะไรคะ
นา
มะนาว ของน้องเป็นอะไรนี่พ่อชิมดูสินี่ เป็น เป็นนมๆเป็นนมๆแมนบอ
ปลา นุ่ม
แมนบอครับ แมนบอ แมน
เป็นรสอะไรอ่ะ
พูดสิแมน
ว่างรสอะไรอ่ะ
อยากชิมไหม อร่อยอ่ะ ชิมเบิง จักยานอย่าง เอา เดี๋ยวเอง <laughs> เดี๋ยวเอง
เอา
โอ้ยเสียบอะไร
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ ไม่ให้หมดเต็มเลยเนี่ย ผมอิ่มยัง เอาอิ่มไหม เอาไหนว่าอิ่มแล้ว <laughs> โอ้ยของพ่อมาแล้ว ว้าว Durians and
เขายังไม่มา
ของฮะ
เจ้า
ของเจนนี่ไง
มันก็ไม่มาพะนะ
พ่อชิมดูซิของพ่อหน่อย เป็นข้าวเหนียว อืม อร่อยมาก กินน้ำไหม
อืม
นี่ครับผม บุม โอ้ย บานมาลูก บานบ่ <laughs> บานเขาก็ติ บานเขาก็ไอได้ติ มันหมาไอกินมันหมา กินไหม เอากินข้าวซื้อลูกไปอะไร ให้เราชิมไหมชิมข้าวชิมข้าวพ่อไหม แต่ว่าน้องกินนะดูสิ น้องอร่อยนะ ยำก่อน
ตักเองน้องตักเอง
มันจะหล่นมันถอยหน่อย
อ้าว อืม
จึง เราจะมีเสาธง จึง
จึง
อัดตักไป
อืม บอกเลย
ทุเรียนตัวนี้ไอ้แต่เขาเหม็นเหม็นหรือหอมเนี่ย อื เบียร์น้ำแข็ง
อืม อ่า
อืม
อยู่นั่น มันยังอ่อนมัน เขาโล่งหนัง บ่เห็น
อืม อร่อยมากครับผม เดี๋ยวผมจะแบบไปกินข้าวได้มากอีก โอ้ยแสบหลายอยู่บ่เศร้า ให้ตาเย้หมดเด้อ
จะหมดแล้วเนี่ย
เก่งมากค่ะ
อืม อืม จะเต่า
โอเค เป็น นุ่มๆเป็นนุ่มๆแมนบอ
นุ่ม
แมนบอครับ แมนบอ แมน
ไม่รู้อะไร
พูดสิแมน
ข้างล่างมันอะไรอ่ะ
เดี๋ยวชิมไหม อร่อยอ่ะ ชิมเบิง จักยานหยัง เอา ถือเอาเอง <laughs> ถือเอาเอง
เอา
โอ้ยเสียบอะไร
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ นี่ให้หมดเต็มเลยเนี่ย หนูอิ่มยัง เอ๊บ เล่นดังจ้ำ โอ้โห โอ้โหระวังล้มนะลูกพอละ ลุก โอเค วันนี้เราจะไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย กินอะไร กลับไป กับพี่ มามามา มามาเพื่อนลุกลุกขึ้นลุกขึ้น แม่งแถวนี้ปะวะ เลือดตาย